เราก็จะมาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้กันเนาะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีต้นหอมซอยพริกหยาบเกาหลี ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้ก็จะมีเกลือ มีน้ำผึ้ง ต่อมาก็จะมีแป้งทอดกรอบ กระเทียมสับ ก็จะมีอ่าซอสมะเขือเทศ แล้วก็โคชูจังที่เราขาดไม่ได้ ต่อมาก็จะมีอ่างาเพื่อโรยตกแต่งเนาะ แล้วก็จะมีพริกไทย และที่ขาดไม่ได้เลยวัตถุดิบหลักของเรา น่องไก่นั่นเอง ค่ะแล้วก็จะมาปรุงเจ้าไก่ ใส่เกลือไปเล็กน้อย ต่อมาก็จะเป็น อ่า น้องแป้ง พริกไทย แล้วก็จะใส่น้ำมันงาลงไปเนาะ เพื่อความหอม ใส่กระเทียมลงไป จากนั้นเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะทุกคน ประมาณสามช้อน แล้วก็จะใส่น้ำส้มสายชูเนาะ ประมาณสองช้อนนะทุกคน นี่ก็จะเป็นโคชูจังเนาะ ประมาณหนึ่งช้อน เติมน้ำเปล่าลงไป แล้วก็จะใส่น้องน้ำผึ้งลงไปนะคะ ตามด้วยพริกหยาบ จากนั้นใส่ไก่ได้เลย ใส่ต้นหอมไปนะคะจากนั้นแล้วก็จะใส่งาขาวกัน ต้องกินอย่างนี้ อืมเรียกว่าอยู่เกาหลีว่าไป
ว่าไป